หมักปลาแบบยั่วๆ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมื้อนี้ ยายหมักให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้อง หมักด้วยตะไคร้ กระเทียม รากผักชี พริกไทยพี่น้อง นึ่งนี่ โอ้ย หอมเลยพี่น้อง หมักไว้จักคืนสองคืนก็ได้พี่น้อง จั่งมานึ่ง โอ้ย บ่มีกลิ่นคาวเด้พี่น้อง หอมคักหอมแน่ แซ่บนัวพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่ง พามาเฮ็ดวิธีหมักปลาจั่งใดสิหอมเนาะพี่น้อง หมักจั่งใดสิหอม สิบ่คาว นี่ปลาแล่ไว้นะพี่น้อง นี่ ถ้าเราอยากกินจักชิ้นจักชิ้น เราก็เอาไปกิน มันโตใหญ่พี่น้อง มันโตใหญ่ ให้เพิ่นแบ่งครึ่งให้หมด จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ <laughs> เฮ็ดก็ได้ ล้างแล้วพี่น้อง ล้างเกลือ ล้างแป้งเนาะพี่น้อง มันจะบ่คาว แล้วก็ตำพวกนี้พี่น้อง อันนี้ก็ยายก็ตำตะไคร้ไว้แล้วพี่น้อง กระเทียมตะไคร้ เหลือแต่อันนี้ล่ะพี่น้อง รากผักชีใส่ก่อนพี่น้อง ใส่แล้วก็ตำ ใส่พริกไทยพี่น้อง พริกไทยบ่ใส่ในนี่ก็ได้ ใส่ในนี่ก็ได้พี่น้อง ใส่จักนี่เพราะมันหอมใส่กันนะพี่น้อง ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้อง ตำให้ละเอียดนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักละเอียดก็ได้ เพราะว่าตำละเอียดแล้วมันสิเข้ากับเนื้อปลาเฮาดีเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า นี่พี่น้อง ใส่ ตอนแรกว่าสิใส่รสดีเนาะพี่น้อง แต่เฮาใส่เกลือไปแล้ว ย้านมันเค็ม ใส่ชูรสจักหน่อย ใส่น้องชูเอาพี่น้อง ใส่น้องชูลงไปหน่อยหนึ่ง ใส่รสดีไปมันสิเค็มเลยพี่น้อง สิเค็ม หมักเอา เอามือลงบ่ได้พี่น้อง มือลง มือขาดเลยค่ะ หมักแล้วเราก็ไว้ท่านึ่ง หมักไว้หลายๆ มื้อแฮ่งแซ่บเด้พี่น้อง นึ่งปลา หมักไว้ 2-3 มื้อจั่งมานึ่ง โอ้ย แซ่บ สิเข้ากัน สิบ่มีกลิ่นปลา สิหอมไปเลยพี่น้อง มาเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง เอามือคนบ่ได้ ต้องใส่นี่ หมักมันเข้ากัน อันนี้กลิ่นคาวปลาก็บ่มีพี่น้อง หมักเกลือไว้แล้วเด้ มันก็มาใส่อันนี้พี่น้อง ทอดก็แซ่บไปเด้ นึ่งก็แซ่บ ทอดทั้งนึ่ง แล้วถ้าสิเอาใส่กระปุกหรือใส่ถุง เฮาก็เอาพวกนี้ออก เสียดาย หมักใส่ในโตปลา ถ้าอยากให้มันส้มเนาะพี่น้อง ถ้าหมักไว้จัก 2-3 มื้อ อยากให้มันส้มก็ใส่ข้าวลงไปเนาะ สิได้ส้ม สูตรนี่แซ่บพี่น้อง แซ่บตั๊ว บ่มีกลิ่นคาว ทั้งหมักทั้งหอมพี่น้อง หมักไว้หลายๆ มื้อหอม นัวพร้อมพี่น้อง นัว บ่มีกลิ่นคาวพี่น้อง เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดเบิ่ง บอกพี่น้อง นึ่งนี่ โอ้ย หอมห่วยๆ บ่มีกลิ่นปลารบกวน มีแต่กลิ่นหอมของรากผักชี กระเทียม ตะไคร้ บัดเฮานึ่ง เฮาก็เอาตะไคร้ฮอง ฮองซึงแหน่จักหน่อย หอม เข้ากันดีปานหยังพี่น้อง นึ่งปลา นึ่งก็ได้ ทอดก็อร่อย แซ่บนัวหลายพี่น้อง แซ่บนัว หมักเกลือไว้แต่วานนี่ล่ะพี่น้อง มื้อแน่มื้อนี้อาจสินึ่งเลยก็ได้พี่น้อง นึ่งจักตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งก็บ่หมดพี่น้อง ปลามันโตใหญ่เนาะ 100 นี่พี่น้อง บ่แพง เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อย แต่ว่าอันนี้คือสิบ่ส่างปานใดวะ <laughs> คนเฮ็ดเพิ่นก็ฟ้าวพี่น้อง โอ้ย สินึ่งแซ่บๆ พี่น้อง ใส่ผักหลายๆ อย่างพี่น้อง เท่านี้ล่ะเด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ลาไปแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ